6 7 8 โอฆโคจฉกาทิวิสัชนา 249 อินทรีย์22เป็นโนโอคะ ละถึง อินทรีย์22เป็นโนโยคะ ละถึง อินทรีย์22เป็นโนนีวรณะ อินทรีย์10เป็นนีวรณิยะ อินทรีย์3เป็นอนีวรณิยะ อินทรีย์9เป็นนีวรณิยะก็มี เป็นอนีวรณิยะก็มี อินทรีย์15เป็นนีวรณวิปยุต โทมนัสสินทรีย์เป็นนีวรณสัมปยุต อินทรีย์6เป็นนีวรณสัมปยุตก็มี เป็นนีวรณวิปยุตก็มี อินทรีย์10กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณิยะ เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะ อินทรีย์3กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะนีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะ อินทรีย์9กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณิยะ เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะก็มี อินทรีย์15กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุต แม้เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะ โทมนัสสินทรีย์กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุต แม้เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะ อินทรีย์6กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุต เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะก็มี อินทรีย์9เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะ อินทรีย์3เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะ โทมนัสสินทรีย์กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะ อินทรีย์3เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะก็มี เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะก็มี อินทรีย์6เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะก็มี เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะก็มี